อ้าววันนี้มาปล่อยปลาที่วัดสุวรรณอีกค่ะ อ่า ปลา คนละถุงคนละถุงค่ะ จ้ะจ้ะ นี่ ที่วัดสุวรรณค่ะที่วัดสุวรรณ
เชิญครับ เรื่องใน วันคล้ายวัน
เดี๋ยว
ครับอธิษฐานก่อน
พี่เอาถุงนี่มีไหม
ที่วัดสุวรรณาราม
แต่ข้าวเย็นจะอร่อยได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณมาก พ่อเดี๋ยว น้องมายืน
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายนะครับวันนี้เราปล่อยปลาทุกตัวเป็นทุกตัวนะครับ เชิญเลยครับ เชิญมาเลยนะครับ เพื่อ มหามงคล นะครับ พวกเราก็สกนิกรมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับในสมเด็จพระนางเจ้า มัน
น้ำไหลไปทางไหนน้ำมันนิ่งเหรอ
สมาคมศึกษา วิทยาลัย นาราสดใส ครับ ครับ
ปล่อยปลาศึกครับวันนี้ เพราะปลาเนี่ยบวชมานานแล้ววันนี้จะศึกแล้ว
โอเคไหม โอเคนะ คุณครับ ปลาที่สบายใจหน่อยนะครับไม่เหมือนกับบ่อที่เราปล่อยนะครับเชิญเลยครับปล่อยลงไปเลยนะครับ ไปสู่ ความสุขนะครับ เจ้าปลาน้อยเอ๋ยนะครับกับเทพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับวัดสุวรรณาราม เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับวัดหลวงพ่อดี สุวรรณโน ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม แต่ที่กินผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหารซูชิญี่ปุ่นมากกว่าครับ กินสดๆเลย ครับ ผม
ถุงมา
ครับ
ผมจะเอาไปใส่ปลาใหม่
ครับ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ร่วมกับผู้นำชุมชน นะครับท่านประธานกรมประธานการท่องเที่ยว
อ่า
อำเภอพุทธมณฑล นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ณรงค์นารามสดใส นะครับ แล้วก็ คุณหมอหงดูแลสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
อ่า อ่า
ครับ
ดูปลาหน่อยดูปลาหน่อย ของถวายที่วัดสุวรรณค่ะเยอะแยะเลย อืมอืม
ปลาสวายที่บัว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ